สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะสอนเรื่องอนุกรม คาบที่ผ่านมานะคะ ครูได้สอนลำดับเลขคณิตและลำดับเรขาคณิตไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องอนุกรมค่ะ สำหรับเอกสารนะคะ ครูได้แนบไฟล์เอาไว้ใน Google Classroom แล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำมาใช้ในการประกอบการเรียนได้ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องส่งครูด้วยมีคะแนนนะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะทบทวนในเรื่องของลำดับจำกัดและลำดับอนันต์ก่อนนะคะ ถ้าเป็นลำดับจำกัด ลักษณะของลำดับคือเรารู้ว่ามันจบที่พจน์ไหน แต่ถ้าเป็นลำดับอนันต์คือเราไม่รู้เลยว่ามันจบที่พจน์ไหนนะคะ ถ้าครูให้นักเรียนลองเอาลำดับจำกัดและลำดับอนันต์เนี่ยมาเขียนอยู่ในรูปของผลบวก เราก็จะเรียกมันว่าอนุกรมค่ะ ง่ายๆ คืออนุกรมอ่ะคือการที่เอาลำดับมาบวกกันนั่นเอง เขาจะเรียกว่าอนุกรมนะคะ ถ้าอนุกรมที่ได้จากลำดับจำกัด เขาจะเรียกว่าอนุกรมจำกัด ถ้าอนุกรมที่ได้จากลำดับอนันต์ เราก็จะเรียกว่าอนุกรมอนันต์ค่ะ ถ้าอนุกรมที่ได้จากลำดับไหน มันก็จะเรียกว่าอนุกรมนั้นนั่นเอง สำหรับอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิตนะคะ เราจะเรียกว่าอนุกรมเลขคณิต วันนี้แหละครูจะสอนเรื่องของอนุกรมเลขคณิตค่ะ ครูจะให้นักเรียนพิจารณาลำดับเลขคณิต 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 100 ถ้าครูให้นักเรียนเอาลำดับนี้เนี่ยมาเขียนอยู่ในรูปของผลบวกกัน ครูอยากรู้ว่า1บวก2 2บวก3บวก4บวก5ไปเรื่อยๆ จนถึงบวก100เนี่ย พอรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้านักเรียนลองมานั่งไล่บวกจริงๆ1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10 พอบวกไปเรื่อยๆ จนถึง100เนี่ย มันก็จะคิดเยอะ แล้วบางทีคิดเลขผิดอีก ถูกไหมลูก ครูก็จะมีเทคนิคและสูตรที่เอามาช่วยในการหาให้มันง่ายขึ้นกว่านั้นนะคะ ก็คือสูตรของอนุกรมเลขคณิต ให้ a 1 a 2 a 3ไปเรื่อยๆ จนถึง an นะคะ เป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งมี d เป็นผลต่างร่วม ผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนะคะ สูตรก็จะมีดังนี้ มี 2 สูตรด้วยกัน ซึ่งอนุกรมเลขคณิตเนี่ย เราจะใช้แทนสัญลักษณ์คือ Sn นะคะ ใช้ Sn สูตรแรกคือ Sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ a 1บวก an สูตรที่ 2 คือ Sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ 2a 1บวกด้วยวงเล็บของ n ลบ1คูณกับ d ค่ะ ซึ่ง 2 สูตรนี้เนี่ย เป็นสูตรอนุกรมเลขคณิตทั้งคู่ เวลาเราเลือกใช้ให้ดูโจทย์ให้ดูสถานการณ์ ถ้าโจทย์เนี่ยให้ an มาเราก็ใช้สูตรแรกเลย แต่ถ้าสูตรเป็นแบบไม่รู้ an คืออะไร ให้มาเป็นแบบว่าลำดับอนันต์ เราก็ใช้สูตรที่2นะคะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาที่มันง่ายต่อการแก้ปัญหาโจทย์นั้นนะคะ เมื่อเราได้สูตรแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราคิดง่ายขึ้น มาคิดต่อเลย ตัวอย่างที่ 1 โจทย์เดิมเลยค่ะ จงหาผลบวกของเลขคณิต 1 บวก 2 บวก 3 ไปเรื่อยๆ จนถึงบวก 100 ทีนี้เราก็มาดูสูตรว่าสูตรมันมี 2 สูตรใช่ไหม เรามาดูจากโจทย์ว่าเราควรใช้สูตรไหน 2 สูตรนี้ ซึ่งโจทย์เนี่ยเขาให้ a 1มา เขาให้ an มาด้วย ดังนั้นเราก็ใช้สูตรแรกเลย มันจะได้ง่ายนะคะ เราก็ใส่สูตรก่อนเลย Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณด้วย a 1บวก an นะคะ ทีนี้เราก็แทนค่า Sn ของเราคืออนุกรมกี่พจน์แรกที่เราหาถูกไหม ซึ่งข้อนี้นะคะเราหาไปถึง 100 n ของเราก็คือพจน์ที่เท่าไหร่ ถ้าลำดับเนี่ย1พจน์ที่ 1 คือ 1 ลำดับพจน์ที่ 2 คือ 2 ลำดับพจน์ที่ 3 คือ 3 แสดงว่า 100 ของเราเนี่ยก็คือพจน์ที่ 100 นั่นเอง n ของเราก็คือ 100 นะคะ เราก็แทนเลยเป็น s 100 n ก็คือ 100 หาร 2 นะคะ ทีนี้วงเล็บ a 1บวก an a 1ของเราคือ 1 an ของเราคือ 100 ก็จะแทนได้ว่า 1 บวก 100 นะคะ เมื่อคิดเลขออกมาแล้ว s 100 เท่ากับ 100 หาร 2 เท่ากับ 50 ในวงเล็บบวกกันได้ 101 นะคะ เมื่อคิดเลขคูณกันออกมาแล้ว s 100 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 5,050 นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนบอกว่าครูถ้าผมไม่อยากใช้สูตรแรกอะอยากใช้สูตรที่ 2 ได้ไหม จริงๆใช้สูตรไหนได้เหมือนกัน เอาที่ง่าย ถ้าเราอยากใช้สูตรที่ 2 ก็ได้เหมือนกันลองใช้สูตรที่ 2 ดู Sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ 2a1 บวกด้วยวงเล็บของ n ลบ 1 คูณกับ d นะคะ เราก็แทนค่าเหมือนเดิม Sn ของเรา n ตัวเดียวกันเลยก็คือ 100 n หาร 2 ก็คือ 100 หาร 2 เท่ากับ 50 นะคะ อันนี้ครูคิดไปเลยเนาะ ทีนี้ 2a1 a1 ของเราคือ 1 2a1 2คูณ1ก็เท่ากับ 2 นะคะ บวกด้วย n ลบ 1 n คือ 100 ลบ 1 เป็น 99 นะคะ ทีนี้ d ผลต่างร่วมถูกไหม d คืออะไรข้อนี้ มันห่างทีละบวก 1 แสดงว่า d ของเราก็มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง เมื่อคิดเลขออกมาแล้ว s 100 เท่ากับ 50 ข้างในวงเล็บ คูณกัน 99 คูณ 1 ก็ได้ 99 เหมือนเดิม บวกกันก็ได้ 101 พอคิดออกมาแล้วก็มีค่าเท่ากันค่ะ 5,050 เหมือนเดิม เห็นไหม หนูจะใช้สูตรไหนก็ได้ ผลสุดท้ายออกมาแล้วก็คำตอบเหมือนกันนะคะ เวลาใช้สูตรหนูพยายามเลือกใช้ที่มันง่ายต่อข้อนั้นนะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาผลบวก 10 พจน์แรกของอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิต 2 4 6 ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนดูจากลำดับเลขคณิตที่เขาให้มาเนี่ย นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าสูตรที่ควรใช้คือสูตรที่ 2 ถูกไหมลูก เพราะว่าสูตรแรกต้องมี an แต่ลำดับนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่า an ของเราคืออะไร ดังนั้นนะคะ สูตรที่เราเลือกใช้ก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณด้วยวงเล็บของ 2a1 บวกวงเล็บของ n ลบ1คูณกับ d นะคะ และเราก็แทนค่าเลย Sn ของเรา n ของเราโจทย์ต้องการหา 10 พจน์แรกนะคะ ดังนั้น n ของเราคือ 10 ก็จะได้เป็น s 10 ค่ะ เท่ากับ n คือ 10 ก็เป็น 10 ส่วน 2 วงเล็บ 2 คูณกับ a 1 a 1ของเรานะคะคือ 2 2 คูณ 2 ก็เท่ากับ 4 อันนี้ทันนะลูก ตามทันนะ ต่อไปวงเล็บ n ลบ1 n ของเราคือ 10 n ลบ1ของเราก็เป็น 9 ต่อมาเรามาหา d d คือผลต่างร่วมแต่ละพจน์ถูกไหม ซึ่งผล d ข้อนี้หาได้โดย เอาพจน์ก่อนหน้า เอาพจน์ถัดไปลบพจน์ก่อนหน้า ก็จะได้เป็นเพิ่มทีละ 2 นะคะ d ของเราก็คือ 2 นั่นเอง เราก็คิดเลขเลย s 10 เท่ากับ 10 หาร 2 เท่ากับ 5 แล้วก็ในวงเล็บเป็น 4 บวก 9 คูณ 2 เป็น 18 นะคะ เราก็คิดเลขออกมา s 10 เท่ากับ 5 คูณกับในวงเล็บเป็น 22 นะคะ เมื่อคิดเลขออกมาแล้วเราก็จะได้เท่ากับ s 10เนี่ยเท่ากับ 110 นั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ เดี๋ยวครูจะไกด์ให้ก่อนนะ ในกรอบสี่เหลี่ยมให้เราใส่สูตรเลยค่ะ สูตรแรกคือ Sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ a 1บวก an สูตรที่ 2 Sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ 2a 1บวกวงเล็บของ n ลบ1คูณกับ d ค่ะ และเราก็มาดูโจทย์กัน โจทย์ข้อที่ 1 จงหาผลบวก 7 พจน์แรกของอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิต 7 15 23 ถ้านักเรียนดูจากลำดับเลขคณิตเนี่ย นักเรียนจะรู้แล้วว่าควรใช้สูตรที่ 2 ถูกไหมลูก เพราะว่าสูตรแรกมันจะต้องรู้ an แต่ว่าเราไม่รู้ว่า an คืออะไร ดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะ เราก็ใช้สูตรที่ 2 เลย คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 วงเล็บ 2a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณกับ d ค่ะ เราก็แทนค่า Sn n ของเราโจทย์ให้หาผลบวก 7 พจน์แรก แสดงว่า n คือ 7 นะคะ ก็แทนเลยเป็น s 7 เท่ากับ n หาร 2 ก็คือ 7 หาร 2 วงเล็บ 2a 1 2 อ่ะ a 1 a 1ข้อนี้ของเราคือ 7 นะคะ ดังนั้น 2 คูณ 7 ก็มีค่าเท่ากับ 14 นะลูกนะ ทันนะ ต่อไปบวก n ลบ 1 n ของเราคือ 7 n ลบ 1 แสดงว่าก็คือ 6 ต่อไปมาดู d d คือผลต่างร่วม เราก็ไปหาผลต่างร่วมก่อน หาได้จากพจน์ถัดไปพจน์ถัดไป 15 ลบพจน์ก่อนหน้านะคะ ก็คือ 7 ก็จะได้เท่ากับ 8 ดังนั้น d ของเราก็คือ 8 เราก็แทนค่าเลยค่ะ ที่เหลือหนูก็คิดเลขลูก s 7เท่ากับเท่าไหร่ หนูก็ไปคิดมา ทำต่อเองนะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ จงหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตที่กำหนดค่าต่างๆให้ดังนี้นะคะ ข้อ 1 ให้ a 1เท่ากับ 40 ให้ d เท่ากับลบ3ให้ n เท่ากับ 30จากที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราควรใช้สูตรที่ 2 นะคะ เพราะว่าให้ d ให้อะไรครบแล้ว an ไม่มี เราก็ใช้สูตรที่ 2 เป็น sn เท่ากับ n ส่วน 2 วงเล็บ 2a 1บวกวงเล็บ n ลบ 1 คูณกับ d ค่ะ แล้วเราก็แทนค่าลงไป n ข้อนี้คือ 30 ก็เป็น s 30 เท่ากับ n หาร 2 ก็เป็น s 30 หาร 2 วงเล็บ 2a 1อ่ะ 2a 1ของเราคือ 40 เชื่อมด้วยบวก ต่อมาในวงเล็บ n ลบ 1 n คือ 30 n ลบ 1 ก็มีค่าเท่ากับ 29 นะคะ d ก็ให้มาแล้วว่าเป็นลบ 3 ที่เหลือหนูก็คิดเลขเลยว่า s 30เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ต่อมาข้อที่ 2 โจทย์ให้ a 1เท่ากับลบ9 a 10เท่ากับ 15 n เท่ากับ 10อ่ะข้อนี้ง่ายเลยให้ a 1มา ให้ a 10มาด้วยให้ an มานะคะ เราก็ใช้สูตรแรกได้เลยเป็น sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ a 1บวก an เราก็แทนค่าเลยค่ะ ข้อนี้ sn n เท่ากับ 10 เราก็แทนเป็น s 10เท่ากับ n หาร 2 ก็คือ 10 หาร 2 ส่วนในวงเล็บ a 1บวก an a 1ของเราคือลบ9 an ของเราคือ 15 ที่เหลือหนูก็หาค่าออกมาเลยว่า s 10เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สำหรับข้อสุดท้ายข้อ 3 จงหาผลบวกของจำนวนเต็มคี่บวก 100 จำนวนแรก 100 จำนวนแรกเราก็ลองไล่ไปก่อนจำนวนที่ 1จำนวนคี่ก็คือ 1 อยู่แล้วบวกจำนวนถัดไปจำนวนคี่ก็คือ 3 บวกไปเรื่อยๆ บวก 5 และบวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะคะ 100 พจน์แรกถ้าเอาจำนวนคี่ตัวสุดท้ายของเราก็คือ 99 นะคะ และโจทย์ก็ให้เราหาว่าผลบวกของจำนวนเนี่ยเหล่านี้เนี่ยพอรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจากโจทย์ที่เราลองเรียงมาเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเรามี a1 แล้ว และเราก็มี an แล้ว ดังนั้นสูตรที่เราเลือกใช้ให้มันง่ายนะคะ เราก็ใช้สูตรแรกได้เลยเป็น Sn เท่ากับ n หาร 2 คูณด้วยวงเล็บของ a1 บวก an ค่ะ และเราก็แทนค่าเลยลูก Sn n เราแทนเป็นอะไร ไปดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่า 100จำนวนแรกก็แสดงว่ามี 100 พจน์ถูกไหมลูก และเอาเฉพาะจำนวนคี่จำนวนก็คือครึ่งหนึ่งจำนวนคี่ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ 50 แสดงว่าเขาจะต้องการหาผลบวก 50 พจน์แรก n ของเราก็คือ 50 นะคะ เราก็แทนค่าได้เลยเป็น s 50 เท่ากับ n หาร 2 ก็คือ 50 หาร 2 นะคะ ส่วนในวงเล็บ a1 ของเราคือ 1 an ของเราคือ 99 เราก็จะได้แล้วว่าในวงเล็บเนี่ย a1 บวก an ของเราคือ 100 นะคะ และเราก็หาค่าออกมาเลยว่า s 50 ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ไปเคลียร์แบบฝึกหัดมาให้ครบนะคะ แล้วก็ส่งครูด้วยนะคะ